าวจังหวัดชลบุรี และพ่อแม่พี่น้องทุกๆสถานที่ครับ ชมการร่ายรำในชุดตรวจพลมอน ช้าบ้างไวบ้างกราบขอประทานอภัยครับเพื่อความสวยงามและอรรถรสในท้องเรื่อง จะมีงานการค้างคาใดติดต่อเรียกใช้นำเบอร์โทรศัพท์ 0879144609 หรือเข้าไปชมที่ Facebook คณะนพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจครับ
ครับผม
เราพบกันอีกทีวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับเราทำการแสดงที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อำเภอวังน้อย วัด อะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้ ไปดูกันเอา
เดี๋ยวบอกทีหลัง
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับณบัดนี้ องค์พระเชษฐานรบดีผู้ที่ชอบทำศึกทำสงคราม โดยกล่าวอ้างที่จะกรีธากองทัพเข้าสู่แผ่นดินพม่า และเอาแผ่นดินพม่านั้นมาเป็น เรือนหอให้กับองค์พระราชานุชา สมิงเหม่งตยะ องค์พระราชานุชาสมิงเหม่งตยะนั้นจำเป็นต้องกรีธากองทัพติดตามองค์พระเชษฐาไป ด้วยใจของพระองค์นั้นไม่ต้องการทำศึกทำสงคราม อะไรจะเป็นที่มาในท้องเรื่องภูตพิศวาสครับ
เราไปพบกันอีกทีวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ ร่วมลอยกระทงกับพวกเราทีมงานนพรัตน์ไม้หอมที่วัดบ้านแพนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับผม
วันที่ 28 เราทำการแสดงกันที่ ไหนกันดีนะครับ
ฝากงานไอ้อนันต์ไว้ด้วย วันที่6 ถึง 10 วัดท้ายดอน
วัดท้ายดอน ครับผมทีมงานไอ้นันนะครับ
ธันวา
แล้วก็ไปพบกันอีกทีวันที่ 31 31 ธันวานะครับวัดบางแพรกใต้นะครับ จังหวัดนนทบุรี นั่นแหละตามนั้นเลยครับ
มึงดูใบงานบ้างปะเนี่ย ลำแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ใจเย็นๆเขาต้องลำไปก่อน กราบขอบพระคุณนะครับคณะเจ้าภาพพระเดชพระคุณหลวงพ่อและเจ้าวาดคณะแม่ครัวนะครับดูแลให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี นะครับนี่ครับเราจะเดินอย่างนี้กันไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบางแสน
ไปเดินทาง